สวัสดีครับ พบกับทีมงานหชก.พอแม่กรุ๊ปนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับกับ การขนดิน เดี๋ยวรอบนี้ผมจะพานั่งรถครับ นั่งรถไปหน้างาน หน้างานที่เดิมเลยครับ มาแล้วครับ บรรยากาศ ในตอน เช้า เจ้ายักษ์เขียว ชมบรรยากาศเต็มๆเลยนะครับแบบไม่ตัดครับผมจะไม่ตัดคลิปเลย เพื่อให้คุณผู้ชมได้ ดู คลิปเต็มๆเพื่อให้ได้อรรถรสแบบไม่ตัดครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไป มาแล้วครับ ว่างไหมครับว่างไหมครับเดี๋ยวจะไปด้วยสักเที่ยว <laughs> ทำไมไปกันเลยเด้อ ได้อีกเที่ยวแล้ว เติมน้ำมันแล้วบ่ ชึบชึบ
เครื่องถังละ
เครื่องถังกัน
เครื่องถังว่าดีแล้ว
เท่ไก่บ่
ฮะ
เท่ไก่อยู่บ่
ไกลก็ไม่ได้อยู่ ไอ้วันเห็น มองสามแยกที่เขาเลี้ยวไปตามอีกสามแยกมั้งบ่ มองโรงฆ่าสัตว์อ่ะ
โอ้คุณนะ
ตรงไปนั่นแหละ ตรงไปก็ฮอดเหรอสุดโรงฆ่าสัตว์พอดี
เที่ยวเลยยิน
20เที่ยว
20เที่ยวบ่ติ บ่ไกลพอแล้วบ่คนละหาเลยนะไอ้แดงประเทศไทย
ไอ้แดงก็ไปตามแยกไปที่
วงเก้าว่านเนี่ยบ่มอง
ไอ้แดงไปไอ้ตาลไปนี่เพราะว่าไอ้ตาลไปของน้ำ
โอ้
ไอ้แดงไปเดินไปป้ายยาง
ไอ้แดงมันบอกแน่นานมัน
ที่บอกเรา
เอาจะคลิปก่อน เออคลิปจะคลิปเก็บไว้
ไปเอาคอนเทนต์เลย
เอาคอนเทนต์
ไปเอาคอนเทนต์เลย
คอนเทนต์
จันลงแม่
เดี๋ยวจะไปเอาอีกอยู่ เอาคอนเทนต์จันนมอีกอยู่
เราบอกไปจำไว้ก่อน
<laughs> เขาเจ้าเห็นดินเขาเจ้าก็จักได้แล้วน้ำไม่แดง มันเป็นตะปูของได้ง่ายเนาะ
แต่มาถามว่า รถจักบาท ที่ไป300
บอกให้ไปหาแน่นานนะครับ
แม่หนาวอยู่บ่
ผ่านเพื่อนละสบายใจก็ ซื้อของ เติมเงิน
ไม่เห็นเลย
ไอ้เตยไปใส่บุ้ยเตย
นั่งมาทำไม
รถไถซิ่ง
นั่งมาทำไมตันเลย
วะ
เราไม่เห็นหรอก
มันเราลงบ่
เราไปแล้วปะ
เอาไปแล้วครับ โอ้เที่ยวแรกไปล่มมาติ
เจอสอง
<laughs>
เจอสองเอาไอ้ดู ประวัติศาสตร์อีเถาลง
เห็นมันมาอยู่ มีดรอบมันเนี่ยนะ
ยังบังคับเลย
ไอ้ยูมันแลนไงนะบ่ฮอดโลมันบ่อยู่นี่
ฮอด
ฮอดบ่
เพราะว่ามันโค้งหลายๆว่าโค้งหลายๆปุ๊บพ่อจะไปพอสามอย่างให้เขาเลี้ยวขวาไปตามกำแพง แต่อันนี้เขาไม่ได้เลี้ยวเขาตรง
ตรงมาเลยมันบ่
ครับ ตรงไปสุดกำแพงน่ะก็ฮอดนะ ไปฮอด3-4 แยก ตามไปสี่แยก แต่ทางลาดยางกับสามแยก
เออ
มันเป็นทางลูกรัง
มันก็บ่ไกลส่ำอันนั้นเนาะหม้องเราไปก่อนเนาะ
ใกล้กว่าอยู่
ไกล
ก็สิซ้ำเราเลี้ยวไปตามสามแยกอีกนั่นล่ะประมาณนั้นล่ะครับ
อืม แยก
เดี๋ยวขาซิ่ง
มาแล้ว ด่วนอีหลีแต่ว่าเทง่ายตัวนี้
เท่พอเท่แล้วก็ไปเลย
อ๋อรถไถก็ไปเก็บนำก้นติ
ครับ
มา ของแพงเดะอยู่หลังรถ
นั่งอยู่นี่เบิดมือ
ไซบีเรียนครับไซบีเรียน ของ
ไอ้วันเห็นว่า
ของแพงแฮง
นั่งอยู่เบิดมือ
เออ
อยู่ได้เลย
มันติดแล้วเดะมันติดอั่นรถแล้วเดะ
จะไปเรียนที่นี่ไม่ได้หรอไปเลยเอา
แม่น
เรียนเรียนแหละ
ปวดแขนแล้วได้ซื้อขาตั้งกล้องมาแล้ว ขาจับเอาดีกว่า
ตั้งสี่ก็ได้เลย
แม่น
แต่ว่าเอาซึ่งดีกว่านี้เนี่ย
เออ
ที่แน่น
เพราะมันเวลาเราถือมันก็จะจับง่ายได้ซื้ออยู่ ซื้อแบบจับมือเดียว
อ๋อซึ่งจับแล้วมันบ่สั่น
เออโทรศัพท์แม่นกันสั่น ซื้อกันสั่นพุ่นล่ะ
เฮ็ดคลิปแล้วซื้อแล้วเดี๋ยว
แม่น สิได้ซื้ออยู่มีอยู่เรือนแต่มันเป็นขาใหญ่จะซื้ออันน้อย
เข้าหน้ารถเนี่ย
แม่น
ประกันผมไทยรถไอ้นุ่มเด้อ
เออ
ตะกล้องคือหลายเดี๋ยวมัน
<laughs> ได้ช็อตเด็ดแล้วเด้
มันพากันเฮ็ดหยังจอดอยู่ตรงนี้
ลมมาติเห็น
ได้อีเรียนมาเอาโทรศัพท์ เห็นแต่นี่นะเนาะ
ได้คอนเทนต์แล้วมื้อนี้ ดีแต่รถมันแล่นสวนกันได้แล้วมันเลยแล่นง่าย
นี่คันเป็นจั่งซี้คันมาจั่งซี้สิบ่สวน
บ่มันก็เลี้ยวมันก็พอได้อยู่นะ
ได้อยู่
พอหยับลงกันได้
แต่ว่า บ่สวน ไปพุ่นเลย
โอ้มันไปพุ่นติ
ครับ เพราะว่ามันบ่ท่าสวนกันอยู่
โอ้ลงหม้องนี้ ท่าได้เด้อ ได้สิกลับนำอีกรอบอึ๊บอึ๊บอึ๊บ บรรยากาศหน้างานครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ สวัสดีครับ